สวัสดีครับ หนึ่งหกแปด VIP นะท่านผู้ชมก็อยู่กับ Easybet Gen หนึ่งนะครับ อ่ะ ขอสวยๆ งามๆมาทีนะครับ เปิดนี้นะ เอาบอร์ดกับหนึ่งอ่ะ เป็นเจ็ดครับ เจ็ดสอง อ่ะ เดี๋ยวไปดูเปิดแรกเลยครับท่านผู้ชม ไปที่ไปที่แดงเลยแล้วกัน อ่ะ สาม เค ครับ สี่ เค ห้า เค ป่ะ ต้องมานะ เปิดนี้ต้องมาเลยครับท่านผู้ชม เต็งแล้วล่ะ เต็งแล้วต้องมา ไม่มานี่อยู่ไม่ได้แล้วท่านผู้ชม จังหวะนี้ ต้องมาเท่านั้น ขอแบบว่าเป้งๆมา มีแปดครับ มีกล่งปะสวย นี่ไงท่านผู้ชม สวยปะ ไม่ธรรมดา เอาเรื่อง สวยงามครับ กับเปิดแรก
Smaragd
ลุยต่อกับแดงเลย โอ้โห ไม่ทัน แดงไม่ทันนะครับท่านผู้ชม ก็จะต่อขาแดงสักหน่อย สองกับกง เป็นสี่ครับ อือหือ ถ้าต่อแดงทันนี่เรียบร้อยดีเรา <laughs> ดีไม่ทัน น่าจะเป็นปิงปองนะท่านผู้ชม คิดว่าอ่ะลองเชิงไปก่อนดิ ห้าร้อย ลองเชิงไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ต้องมา ขอสวยๆที่ปิงปองวะ โอ้โห เก้าศูนย์เลยวะท่านผู้ชม ไม่ใช่ปิงปองด้วยนะ ไม่มาก็พอละมั้งท่านผู้ชม สิบสาม เค ก็หรูอยู่นะ ก็ค่อยเก็บไป สวยๆงามๆมาที ก็เปิดนี้ฮะ มีเจ็ดกับสี่ หกกงเข้ามา โอเค แยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ